ต่อไป พร้อม ก็ตัวนี้จะเป็นข้อสอบจริงนะแบบจริงๆเลยถ้าเธอไปเจอเธอก็จะเจอข้อสอบแบบนี้โอเคไหมครับอันแรกที่เธอต้องดูก็คือเวลาเธอไปสอบเนี่ยเธอไม่ต้องไปลอกกันให้เสียฟอร์มนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้อสอบเนี่ยมันจะเป็นชุดของมันอยู่หมายความว่าเขาสลับชุดมาแล้วเพื่อนนั่งข้างๆเธออาจจะได้ชุด200บางคนอาจจะได้300บางคนอาจจะได้400ดังนั้นไม่ต้องถามกันเขาสลับช้อยสลับข้อมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปถามกันให้กรรมการเขาต้องมาหงุดหงิดกับพวกเธอ ถ้าทำได้ทำทำไม่ได้ไม่ต้องไปเสียเวลาลอกเพื่อน เคลียร์ไหมไม่ต้องถามเพื่อนว่า ข้อนี้ตอบอะไรข้อนั้นตอบอะไรนะมันเสียศักดิ์ศรีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ตรงกันอยู่แล้วถึงมี40ข้อเท่ากันแต่เขาสลับช้อยสลับตัวเลือกมาเรียบร้อยแล้วโอเคไหมครับ เข้าใจตรงนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าอยากทำได้มีทางเดียวครับฟังครูอ่านหนังสือไปดูข้อสอบย้อนหลังแค่นั้นเองแต่ถ้าเข้าไปแล้วเธอหวังว่าจะไปลอกกันหมดสิทธิ์ครับการสอบนี้ซีเรียส ถ้าเธอลอกกันเขาไล่เธอออกเลย การสอบนี้ทำไม่เสร็จไม่มีสิทธิ์ออกจากห้อง ทำเสร็จแล้วก็ต้องนอนอยู่ในห้องนั้นไม่มีสิทธิ์ออกไป รู้นะว่ามันจริงจังแค่ไหนแต่ถามว่าข้อสอบยากขนาดนั้นไหมไม่ข้อสอบนี้เป็นข้อสอบตามชื่อตรงนี้เลยตามชื่อตรงนี้คือสถาบันการทดสอบการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนนะครับสทศเรียกสั้นๆว่าการทดสอบขั้นพื้นฐานนั่นหมายความว่าข้อสอบตรงนี้เป็นข้อสอบพื้นฐานที่เอามาสอบเธอ นะครับทีนี้มาดูต่อ อันนี้ครูคงไม่พูดนะครับเดี๋ยวกรรมการคงแจ้งเธอว่ามีคำเตือนว่าอะไรบ้างหลักๆก็คือโทรศัพท์ห้ามนำเข้านะครับอุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆห้ามคัดลอกบันทึกภาพนะครับข้อสอบออกมาเด็ดขาดนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ หน้าถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นคำชี้แจงนะครับว่าข้อสอบแหละมีอะไรบ้างในชุดนี้นะครับก็จะเป็นที่เธอต้องอ่านก็ ข้อสอบมี45หน้าเห็นไหมเหมือนที่ครูบอกเลยก็คือ1หน้าต่อ1ข้อ โอเคไหมครับนี่คือลักษณะของข้อสอบโอเน็ต1หน้าต่อ1ข้อเสร็จปุ๊บเวลาทำยังไงก็คือใช้ดินสอ 2B ฝนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอต้องเตรียมไปก็คือดินสอ 2B พร้อมกับบัตรประชาชนหลักๆเลยนะ ที่ต้องมีเพราะว่ากรรมการตรวจเขาจะให้นักเรียนวางบัตรประชาชนเนี่ยไว้มุมโต๊ะแล้วเขาจะเดินตรวจตลอดว่าเธอชื่อนี้จริงหรือเปล่าชื่อตรงหรือเปล่าอะไรแบบนี้หน้าตาตรงไหมแบบนี้นะครับมันซีเรียสถึงขนาดนั้นนะครับเวลาสอบเสร็จปุ๊บข้อสอบเขาก็จะบอกว่า แบ่งเต็ม100คะแนนนะแต่เขาจะแบ่งออกเป็นปรนัยเนี่ยข้อละ 2.2 คะแนนปรนัยข้อละ 2.2 2.2 คะแนนหมายความว่าไงหมายความว่าข้อสอบมันจะมี40ข้อแรกนี่เป็นข้อกาคำว่าปรนัยนี่หมายถึงข้อกา4ตัวเลือกเหมือนที่เธอคุ้นเคยถ้าเธอตอบถูกได้ไป 2.2 คะแนน โอเคไหมครับ เสร็จปุ๊บต่อมาเป็นการตอบปรนัยเชิงซ้อนปรนัยเชิงซ้อนเป็นไงครับปรนัยเชิงซ้อนเป็นข้อที่แบบว่าถามมาแล้วก็ถามว่าใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่อะไรแบบนี้เขาเรียกว่าปรนัยเชิงซ้อน เดี๋ยวเราจะได้มาเจอบ้านเป็นยังไงโอเคไหมครับนี่คือคำชี้แจงของข้อสอบเสร็จปุ๊บในการสอบนักเรียนเขียนชื่อนามสกุลเลขที่นั่งสอบ และห้องสอบบนหน้าปกข้อสอบก็หมายความว่า เลขที่นั่งสอบเนี่ยก่อนเธอเข้าไปถ้าเป็นไปได้ให้เธอจดเอาไว้เลย พวกเลขที่นั่งสอบ สถานที่สอบแล้วก็ห้องสอบเนี่ยเพราะว่ามันต้องเอาไปเขียนในกระดาษคำตอบ บางโรงที่ดีเขาจะติดไว้ที่มุมโต๊ะให้เธอเลยแต่บางโรงที่เขา อาจจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องนี้ก็คือเขาถือว่ามันเป็นความรับผิดชอบของนักเรียนเอง นักเรียนก็ต้องจำส่วนนี้ไปเองโอเคไหมครับพอไปนั่งมันจะได้ไม่ต้องอายเขา อายยังไงเข้าไปนั่งยังไม่รู้เลขที่นั่งสอบตัวเองเธอก็จะเดินวนอยู่ในห้องนั่นแหละ แต่ถ้าเธอดูตามที่ครูบอกแล้วเธอเข้าไปในห้องปุ๊บเธอจะรู้เลยดูมองหน้ากระดานเขาเขียนโต๊ะเลขที่นี้นั่งนี่นั่งนี่เธอมองปุ๊บมองกระดานปุ๊บรู้เลยว่าตัวเองต้องนั่งตรงไหนไม่ต้องไปถามคุณครูเข้าใจไหมครับ นั่นก็คือเราเตรียมพร้อมแต่ถ้าใครไม่เตรียมพร้อมเข้าไปกับเงอะเงอะงะงะอยู่หั่นละบ่รู้สินั่งมองไหนจะไปถึงห้องบ่มูสอบห้องนี้บางทีเพื่อนสอบห้องนี้แต่เราอาจจะไม่ได้สอบห้องนั้นก็ได้ เข้าใจไหมครับเพราะว่าเวลาเขาจัดแค่ประมาณ30หรือ35โต๊ะเพื่อไม่ให้มันเบียดกันเกินไป โอเคนะ ทีนี้มาดูข้อสอบนะครับ อันนี้ของปี64เฮ้ยโอเค64เดี๋ยวครูเก็บไว้ติวอีกรอบหนึ่งที่ครูติวให้รอบก่อนออนไลน์น่าจะเป็นของปี63เป็นปี63เพราะว่า เป็นปี63เพราะว่าข้อสอบที่จะติวให้มี2ชุด คือชุดของปี64กับปี63เดี๋ยวนะครูผ่านปี63ก่อน ปี63อยู่นี่เพราะว่าตอนที่ครูสอนออนไลน์ไอ้ที่ใครที่เข้าเรียนออนไลน์คือครูสอนส่วนนี้จบไปแล้วก็คือส่วนนี้คือข้อสอบที่ออกบ่อยๆ ใช่ไหมครับครูติวให้เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมเสร็จปุ๊บส่วนที่ครูจะติวให้ต่อก็คือข้อสอบของปี63แล้วอาทิตย์สุดท้าย ไม่รู้ปีนี้ทางโรงเรียนจะจัดไหมคือในอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยในเดือนกุมภาเนี่ยเขาจะให้ครูติวให้เธอทั้งวันเลย ซึ่งสมมติวันนี้วิทยาศาสตร์ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยแบบนี้พรุ่งนี้คณิตก็จะเป็นคณิตทั้งหมดเลยวันนั้นที่ครูติวครูจะเก็บชุดของปี64ไว้ให้เธอโอเคไหมครับการติวก็คือเธอเอาแบบฝึกหัดเล่มเดิมที่ครูให้เธอนี่แหละเอามาติวด้วยก็จะเกือบจบเล่มถ้าเรียนสังเกตตอนนี้ครูสอนได้ครึ่งเล่มนะ จากเดิมที่เธอมาเรียน onsite แบบหน้าหนึ่งสองหน้าหน้าหนึ่งสองหน้าทำไมครูสอนไม่ไปไหนสักทีเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นการปูความรู้มันยังไม่ได้สอนเร็วแต่ถ้านักเรียนเข้าเรียนออนไลน์นักเรียนจะรู้ว่าครูสอนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บความรู้เชื่อมโยงกันปั๊บนึง เธอมาเรียนเนี่ยถ้าใครไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ตอนเนี้ยเพื่อนเรียนไปครึ่งเล่มแล้ว โอเคไหม หรือว่าที่ใครอยากกลับไปดูก็ไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ อันนี้จะเป็นของชุดปี63เดี๋ยวครูทำสำเนาก่อนเพราะว่าครูจะได้ใช้สอนห้องอื่นด้วยนะครับ สักครู่63เอาว่าต่อไปมากสิบ่หมดเวลาก่อนบทนี้น่าจะได้สักวันละข้อ2ข้อหรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้พอดีครูฉุกละหุกนะครับเพราะว่า ครูไปติดงานอยู่นะครับเมื่อวานครูก็ไม่สบายนะครับ เนี่ยนะครับของปี63ปี63เนี่ยก็คือคล้ายๆกันก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับเสร็จมาก็จะเป็นคำชี้แจงเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับ ข้อนี้ครูเฉลยไปแล้วตอนสอนออนไลน์ดังนั้นครูขอข้ามนะในเรื่องของเซลล์ครูขอทวนอีกนิดนึงเรื่องของเซลล์ ข้อแตกต่างของมันเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ต่างกันตรงไหนนะ ต่างกันที่ ผนังเซลล์ถ้าเซลล์พืชมีกี่ชั้น กี่ชั้น2ชั้นจะมีผนังเซลล์2ชั้นอาจจะมีผนังเซลล์กับเยื่อหุ้มเซลล์รวมเป็น2ชั้นแต่ถ้าเป็นเซลล์สัตว์มีผนังเซลล์ไหม มีไหม ไม่มีเซลล์สัตว์จะมีเฉพาะเยื่อหุ้มเซลล์โอเคไหมครับเราเลยให้ครูถามทวนนิดนึงเผื่อเพื่อนไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์เราเลยให้ A ซึ่งไม่มีผนังเซลล์เป็นเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์ เซลล์สัตว์เพราะมันไม่มีผนังเซลล์เห็นไหม เห็นไหมครับมันไม่มีผนังเซลล์ต่อไป B นี่เห็นไหมมันมีผนังเซลล์ถ้า B มีผนังเซลล์แปลว่า B เป็นเซลล์พืชตามที่ครูเขียนไว้เนี่ยนะครับต่อไปถ้าเกิดว่า C เห็นไหมครับมันไม่มีผนังเซลล์ตรงนี้นี่เห็นไหมมันไม่มีผนังเซลล์ตรงนี้แปลว่ามันเป็นเซลล์อะไร เซลล์อะไรครับ เซลล์สัตว์ต่อไป D นี่เห็นไหม D เนี่ย D มันมีผนังเซลล์เห็นไหมแปลว่ามันเป็นเซลล์อะไร เซลล์พืชนี่คือสิ่งที่ครูสอนมาออนไลน์โอเคไหม ต่อไปจะเป็นข้อ2นะครับที่ยังไม่ได้สอนนะ ทีนี้ข้อ2เวลาเราอ่านโจทย์ นะครับถ้าเอาตามครูอ่านคือครูจะอ่านโจทย์ก่อนโจทย์อยู่ตรงไหน เธอจะเห็นว่าเนี่ยลักษณะข้อสอบเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งหน้าต่อหนึ่งข้อแบบนี้เลยแต่เวลาเราอ่านตรงไหนเวลาเราอ่านครูจะอ่านตรงนี้ก่อนนะครับส่วนที่หนึ่งตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะจับประเด็นก่อนว่าการข้อนี้มันถามหาอะไรแล้วเราถึงมาอ่านส่วนที่สอง ส่วนที่สองตรงนี้ด้านบนนี้เขาเรียกว่าสถานการณ์ข้อสอบโอเน็ตจะประกอบด้วยสองส่วนคือส่วนที่เป็นโจทย์และส่วนที่เป็นสถานการณ์เธอต้องหาให้ได้ก่อนว่าข้อนี้เขาถามอะไร พอเธอรู้ว่าข้อนี้ถามอะไรแล้วเธอถึงไปอ่านสถานการณ์ว่า คำตอบมันอยู่ตรงไหน มาดูเช่นข้อนี้เขาบอกว่า หากนักเรียนต้องการศึกษาเพิ่มเติมว่าความเข้มของแสงส่งผลต่ออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชหรือไม่ นักเรียนควรปรับปรุงชุดการทดลองเพื่อเปรียบเทียบผลการทดลองนี้อย่างไรตอนนี้เขาต้องการเปรียบเทียบความเข้มของแสงใช่ไหมว่าถ้าความเข้มของแสงมีมาก ถ้าความเข้มของแสงมีมากพืชจะสังเคราะห์แสงได้มากหรือน้อยถ้าความเข้มของแสงมีน้อยพืชจะสังเคราะห์แสงได้มากหรือน้อยใช่ไหมนี่คือประเด็นใช่ไหมทีนี้มาดูชุดการทดลองชุดการทดลองประกอบด้วยอะไรบ้างมีโคมไฟมีฟองแก๊ส มีน้ำมีพืชแล้วก็มีบีกเกอร์ โคมไฟเนี่ยคือแหล่งให้แสงใช่ไหม ถ้า ต่อไป น้ำก็คือเป็นพืชที่อยู่ในน้ำเนาะต้นพืชเนี่ยถ้าครูดูต้นนี้น่าจะเป็นต้นสาหร่ายหางกระรอกนะครับอันนี้น่าจะชื่อว่าสา คู่กับไปใส่ไม้อีกซะ สาหร่าย หาง กระรอก ต่อไปฟองแก๊ส ฟองแก๊สที่เกิดขึ้น มันคือแก๊สอะไรใครตอบได้ หามองบวกคะแนนมาให้กัน ติวโอเน็ต มีใครตอบได้ฟองแก๊สที่เกิดขึ้นคืออะไร ใบให้ เป็นฟองแก๊สที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง แก๊ส คาร์บอน ผิด แก๊สที่เกิดขึ้นคือแก๊ส ใครจะตอบ ไหนได้ยินแว่วๆใครเป็นคนตอบ เลขที่เท่าไหร่ เลขที่13นะครับแก๊สที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็นฟองแก๊สออกซิเจน O2 เหมือนกับเวลาเธอไปนั่งใต้ต้นไม้เนี่ยทำไมเธอถึงรู้สึกว่ามันสดชื่นมากกว่าการไปนั่งใต้หลังคาทั้งที่เป็นร่มเหมือนกันเพราะว่าใต้ต้นไม้เนี่ยมันจะปล่อยแก๊สออกซิเจนตรงนี้ออกมาจากการสังเคราะห์แสงทำให้เวลาเราไปนั่งเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเย็นแล้วก็สดชื่นมากกว่าปกติ ไม่เชื่อเธอลองขับรถดูนะขับรถไปตามถนนนี่ผ่านร่มที่เป็นร่มตึกกับผ่านร่มที่เป็นร่มของต้นไม้นี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเธอจะรู้สึกว่าร่มที่มันเป็นร่มของต้นไม้มันจะรู้สึกเย็นกว่า ใช่ไหมครับ ประเด็นต่อมา ครูเคยสอนไปแล้วในเรื่องของสมการสังเคราะห์ด้วยแสงใครบอกครูได้ว่าสมการสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นอย่างไรออกมาเขียนหน้ากระดานครูจะให้เกรด3ไว้เลยตรงนี้ ใครจดไว้อ๋อ มีไหม รับประกันว่าเคยสอนให้เวลาเปิดหา30วิ ถ้าใครสามารถออกมาเขียนหน้ากระดานได้ครูให้เกรด3เลย ใครเข้าเรียนแล้วก็จดไว้ สมการสังเคราะห์ด้วยแสง20วิ10วิ9มีคนกล้าออกมา1คน เราเขียนให้กูดูสิ หน้ากระดาน
เป็นไทยเหรอคะหรือว่าเอาเป็นสูตร
ฮะ เอายังไงก็ได้ครับครูดูออกหมดครับเขียนมาเลย เขียนมาเลย ได้ข้อเดียว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยววันละข้อพอดีวันนี้มันฉุกละหุเราเพิ่งเริ่มเข้ามีตด้วยแต่ว่าวันหลังๆครูก็จะพาเรียนแบบนี้นะ นักเรียนพอครูมาปุ๊บนักเรียนก็เตรียมตัวเข้าได้เลย นะครับคาบหน้า เดี๋ยวครูขอเอาให้จบข้อนี้ก่อนนะจะได้เดี๋ยวจะปล่อยนะครับ มันค่อยจะจบไปทีละอัน เก่งมากเดี๋ยวนะ ชื่ออะไรเลขที่เท่าไหร่
วิภาดาเลขที่31
วิภาดา เลขที่31ตบมือเพื่อนหน่อยนะครับเกรด3นะถึงแม้เธอจะสอบไม่ได้หรือยังไงเธอเดินไปหาครูเลย เอาโทรศัพท์เธอมาถ่ายไว้ด้วยว่าตรงนี้ นะครับหลังคาบมาถ่ายไว้ตรงนี้ว่าครูเคยให้เกรด3เธอไปแล้ว แล้วถ้าเธอไม่ได้เกรด3เธอเอาโทรศัพท์รูปนี้นี่ไปให้ครูดูแล้วครูจะเกลี่ยคะแนนทุกช่องให้มันเท่ากับเกรด3ถ้าครูพูดว่าให้จริงครูให้จริง โอเคไหม ตามนั้นนะครับเรียนกับครูแฟร์ๆทีนี้สิ่งที่เพื่อนเขียนมาหน้ากระดาน 6S 6 CO2 บวก 12 H2O แสงสว่างคลอโรฟิล C6H12O6 6 H2O บวก 6O2 อันนี้คืออะไรดูหน้าจอนี้ครูจะอธิบายให้ฟังทีละส่วน ส่วนแรก ที่เพื่อนเขียนมาคือ CO2 นี่คืออะไรคือแก๊สจดลงไปด้วยนะครับแก๊สคาร์บอนได ออกไซด์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับที่เพื่อนเขียนมานะครับเวลาสังเคราะห์แสงจะใช้อยู่2ตัวคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับ H2O H2O นี่หมายถึงอะไร H2O นี่หมายถึงน้ำนะครับบางคนบอกว่าสังเคราะห์แสงใช้แสงไม่จริงครับสังเคราะห์แสงไม่ได้ใช้แสงแสงที่เพื่อนเขียนมาตรงเนี้ยคือตัวกระตุ้นเธอสังเกตไหมที่เพื่อนเขียนมันจะอยู่บนหัวลูกศรเขียนว่าแสงไปกระตุ้นอะไรกระตุ้นให้เกิดคลอโรฟิลล์ทำงาน ถามว่าสังเคราะห์แสงใช้อะไรใช้แค่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำครับเป็นวัตถุดิบเขาเรียกว่าเป็นวัตถุดิบ ได้ใช้แสงไหมในสมการไม่ได้ใช้นะแต่แสงจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้คลอโรฟิลล์ทำงานใครที่เขาถามว่าเวลาสังเคราะห์แสงใช้อะไรถ้าเธอไปตอบแสงผิดแล้วครับ แสงไม่ได้ใช้เลยแสงเป็นแค่ตัวกระตุ้น แล้วเขาไปเขียนไว้บนสมการกระตุ้นให้อะไรกระตุ้นให้คลอโรฟิลล์ทำงาน ตามที่เพื่อนเขียนเนี่ยเห็นไหมครับเสร็จปุ๊บพอสังเคราะห์แสงเสร็จแล้วได้อะไรครับจะได้เป็นครูจะเขียนโค้งๆลงมาหน่อยนะเพราะว่ามันไม่พอโอเคไหม เป็น C6H12O6 C6H12 คืออะไรครับคือน้ำตาลกลูโคสหรือแป้ง กลูโคสหรือแป้งเช่นเวลาที่ข้าวตั้งรวงถ้าเธอไปบีบข้าวกินปุ๊บตอนที่มันตั้งรวงแรกๆเธอจะรู้สึกว่ามันหวานแต่ถ้ากลูโคสนั้นถูกสะสมไปมากขึ้นมากขึ้นต่อเป็นสายยาวมากขึ้นมันจะกลายเป็นแป้งพอไปฤดูเก็บเกี่ยวที่เธอไปกัดกินอีกครั้งมันเม็ดที่อยู่ในข้าวมันก็จะเหมือนแป้ง นี่คือกระบวนการที่เกิดจากการสังเคราะห์ด้วยแสง โอเคไหมครับนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ที่มันได้ยังได้นอกจากเป็น แก๊สนอกจากเป็นน้ำตาลกลูโคสแล้วยังได้ก็คือ H2O H2O นี่คืออะไรครับ H2O คือน้ำดังนั้นทำไมครูถึงบอกว่าไปนั่งใต้ร่มไม้นะมันจะเย็นมากกว่าร่มของตึกเพราะเวลาพืชมันสังเคราะห์แสงมันจะปล่อยน้ำออกมาด้วยและแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือออกซิเจนที่เราใช้หายใจออกซิเจนพอเราไปนั่งใต้ร่มไม้เนี่ยมันจะช่วยให้เราสดชื่นมากขึ้น ทำให้เราหายใจโล่งมากไม่เชื่อเธอลองไปอยู่ในกรุงเทพสักเดือนหนึ่งเธอจะรู้สึกว่าเราอ่ะเคยหายใจอากาศแบบนี้ใช่ไหม อากาศสดชื่นแบบนี้ใช่ไหม พอเข้าไปเที่ยวในกรุงเทพนี่เราจะรู้สึกหายใจไม่ออกแล้วก็อึดอัดมากครูเนี่ยอยู่ได้3 วันครูต้องหนี นะครับไปธุระได้แค่3 วันเพราะครูรู้สึกอึดอัดมากกับอากาศที่กรุงเทพนะครับเพราะมันมลพิษเยอะมากนะครับ ส่วนที่ไปเที่ยวนี่ครูจะชอบไปเที่ยวที่แถวเชียงใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกเนี้ยมันต้นไม้เยอะเพราะเราตื่นมาเช้าๆอากาศจะดีมากนะครับ ก่อน <laughs> มันจะหมดเวลาพอดีมันเร่งนะครับ ทีนี้มาดู ตรงนี้เป็นความรู้ที่เราต้องมีแต่ว่าข้อนี้เขาไม่ได้ถามลึกขนาดนั้นเขาถามแค่ว่า ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะสังเคราะห์แสงเนี่ยโดยความเข้มแสงเนี่ยจะมีผลต่อการสังเคราะห์แสงนี้เราจะทำยังไง อันแรกเพิ่มปริมาณน้ำในบีกเกอร์แล้วเปรียบเทียบจำนวนฟองแก๊สที่เกิดขึ้นมันเกี่ยวกับแสงไหม ไม่เกี่ยว เพิ่มความสว่างของหลอดไฟแล้วเปรียบเทียบจำนวนฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นทำได้ไหมเพิ่ม จำนวนหลอดไฟความสว่างเพิ่มขึ้นไหม เพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้นมากมากขึ้นใช่ไหมเอาหลอดไฟมันมีเยอะขึ้นความสว่างหลอดความสว่างของแสงก็ต้องมากขึ้นใช่ไหมเมื่อความสว่างของแสงมากขึ้น เกิดการสังเคราะห์แสงมากขึ้นไหม มากขึ้นใช่ไหมเมื่อเกิดการสังเคราะห์แสงมากขึ้นเกิดฟองแก๊สมากขึ้นไหม เกิดมากขึ้นดังนั้นเราดูจากฟองแก๊สที่เกิดขึ้นได้ไหม ฟองแก๊สที่เกิดขึ้นคือแก๊สอะไร แก๊สอะไรนะ แต่ข้อนี้บอกแก๊สอะไร ดังนั้นข้อนี้เป็นไง เนี่ยคือที่มานะครับต่อไปข้อที่3ขอแป๊บนึงนะพี่ ข้อที่3บอกว่าเพิ่มจำนวน ของพืชน้ำที่ใช้แล้วเปรียบเทียบจำนวนฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อันนี้เกี่ยวกับแสงที่เราศึกษาไหม ไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมครับ ต่อไปข้อสุดท้ายเพิ่มระยะห่างระหว่างบิ๊กเกอร์กับหลอดไฟการเพิ่มระยะห่างนี้ส่งผลให้ไงครับความสว่างของหลอดไฟเป็นไง ลดลงเมื่อความสว่างลดลง จำนวนฟองแก๊สที่เกิดขึ้นเป็นไง น้อยลงเราเปรียบเทียบได้ไหมทีนี้ ดังนั้นอันนี้เฉลยข้อไหน ข้อ4ก็จะประมาณนี้ครูขอรบกวนแค่นี้เดี๋ยวนักเรียนเอาแบบฝึกหัดมาให้ครูปามได้เลยเชิญครับพี่มี่ ต่อไป ครับ เอาคุยกับผมก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวนักเรียนปั๊มเองเลยนะพอดีเดี๋ยวครูมีธุระคุยอยู่แป๊บนึง ปั๊มเองเลยนะ